เลโอม่อนดิจิมอนที่เกิดมาเพื่อตาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนครับผมผมจะบอกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลายคนน่าจะรอคอยนะครับเคยแบบว่ามีคอมเมนต์มาบ้างนะครับว่าอยากให้ทำแบบฉากตายของเลโอมอนนะเออผมก็เลยบอกว่าได้เวลาจัดซะแล้วนะครับผมดิจิมอนที่เป็นอ่าตำนานนะครับตำนานในที่นี้คือเขาตายบ่อยมากนะครับผมเออเรียกว่าบทแบบมาภาคไหนนี่คือตายกันหมดเลยอะไรเงี้ยนะเออวันนี้ผมก็คัดมานะครับผมจากภาคหนึ่งไปจนถึงภาคไตรนะครับว่าดิจิมอนที่มีชื่อว่าเลโอมอนเนี่ยเขาตายไปกี่รอบนะครับแล้วก็เขาตายจากอ่าด้วยเหตุการณ์ไหนบ้างเนาะแล้วก็อ่าเรื่องราวการตายของเลโอมอนในคลิปนี้นะผมจะบอกว่ามันเป็นการตีความจากในมุมของผมนะครับเออก็อยากจะให้ท่านผู้ชมฟังดูนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ผมคัดมาก็เป็นสักแปดเหตุการณ์นะครับที่เลโอมอนเนี่ยเขาได้ตายลงไปเนาะที่จริงเนี่ยเรื่องของดิจิมอนนะครับในภาคสามเป็นต้นไปภาคเทมเมอร์เนี่ยมันก็จะเป็นคนละจักรวาลกับของ Adventure แล้วนะครับมันก็มีจักรวาลที่มันแตกออกไปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นสปีชีส์ของดิจิมอนที่เป็นเลโอมอนเนี่ยโผล่มาเรื่อยๆนะแต่ว่าโผล่มาเขาก็ตายไปแบบว่าหลายครั้งมากนะครับผม <laughs> นะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปฟังกันได้เลยครับผมของภาคแรกนะครับผม Adventure เลยนะครับก็คือตอนที่เลโอมอนเนี่ยเขาได้เจอกับพวกเด็กๆนะครับแล้วก็เขาเนี่ยได้มีการอาบแสงดิจิไวของไทจิโดยบังเอิญเนาะตอนนั้นก็คือเขาตกเป็นลูกน้องของเดวิมอนเออเขาก็เลยสามารถแปลงร่างเป็นซาเบลเลโอมอนได้นะครับหรือที่เรียกว่าเซเบอร์เลโอมอนเนาะก็คือไอตัวซาเบลเลโอมอนเนี่ยมันโผล่มาอีกทีช่วงท้ายนะครับเป็นร่างสุดยอดที่แบบหาได้ยากมากในของภาคหนึ่งนะครับโผล่มาตอนนั้นก็คือมาช่วยโจกับมีมี่อ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วยไปช่วยมาปุ๊บเมตันเอเตมอนมันก็ตามมานะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นอ่าทีนี้เนี่ยตอนนั้นจะมีโอกามอนด้วยนะครับโอกามอนเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่เป็นคู่ปรับโดยธรรมชาติของเลโอมอนด้วยนะเออแต่ทีนี้เนี่ยพอเลโอมอนเขาแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดได้ก็คงมีแต่เขาเท่านั้นแหละที่จะสู้กับเมตันเอเตมอนได้เนาะเพราะว่าอย่างซูโดมอนก็คงสู้ไม่ได้อย่างของลิลิมอนก็คงสู้ไม่ได้เพราะเป็นแค่ร่างสมบูรณ์เออตอนนั้นก็คือเป็นการปะทะด้วยร่างสุดยอดเลยนะครับซาเบลเลโอมอนเข้าปะทะกับเมตันเอเตมอนเนาะแต่ว่าการต่อสู้ก็ค่อนข้างจะสูสีแต่ทีนี้เนี่ยซาเบลเลโอมอนทำอะไรเมตันเอเตมอนไม่ได้ครับผมเพราะว่าร่างกายมันทำด้วยโคมดิจิซอยเออเจาะไม่เข้านั่นเองนะครับก็อ่าเป็นจังหวะหนึ่งที่เขาจะปกป้องมีมี่นะครับซาเบลเลโอมอนก็เลยเอาตัวไปบังไอ้ Dark Spirit Deluxe ไว้นะครับผมเออฟ้าผ่าอันนี้ของเอเตมอนก็ฟาดใส่ซาเบลเลโอมอนนะครับผมแล้วก็บาดเจ็บหนักมากโดยสรุปก็คือว่าเขาสามารถจัดการกับเมตันเอเตมอนได้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าซาเบลเลโอมอนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับต้องจากทุกคนไปนะตอนนั้นเลยนะครับโดยที่แบบคนที่เศร้ามากๆเลยก็คือโอกามอนนะครับทั้งๆที่เป็นคู่ปรับกันแท้ๆอ่ะเออพอแบบว่าคนที่แบบเป็นทั้งคู่ปรับแล้วก็ดูเหมือนเป็นแบบว่าคนที่มีชะตาร่วมกันแบบต้องต่อสู้กันอะไรเงี้ยต้องตายจากไป ไอโอกามอนมันก็คงเศร้าเป็นธรรมดานะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการตายของภาคแรกนะครับเออเป็นภาพจดจำของใครหลายๆคนได้นะครับอันที่สองนะครับผมจะเป็นการตายในภาคเทมเมอร์ของเลโอมอนครับผมอ่าก็คือในภาคเทมเมอร์นะครับมันก็จะมีพวกแบบดิจิมอนเก่าๆที่มาเป็นแบบคู่หูของพวกเด็กๆเนาะจะมีกาโดมอนเนี่ยมาเป็นคู่หูของฮิโรคาสึใช่ไหมเออแล้วก็มีเลโอมอนด้วยนะครับเลโอมอนเนี่ยโผล่มาเป็นคู่หูของจูรินะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นดิจิมอนคู่หูของจูริไปจูริก็เป็น Tamer ที่ดูแบบเหนียมอายนิดนึงอะไรเงี้ยตอนแรกก็คืออยากได้เลโอมอนเป็นดิจิมอนคู่หูมากนะครับผม <laughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้วได้มาก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่คู่ควรกับเลโอมอนบ้างนิดหน่อยนะครับมีความน้อยใจอะไรเงี้ยเออว่าแบบตัวเองเป็น Tamer ที่ไม่ค่อยดีอ่าแต่ว่าเลโอมอนเองก็ไม่ได้ติดอะไรตรงนี้ครับผมก็เป็นดิจิมอนคู่หูที่ดีของจูริมาตลอดเลยนะครับจนมีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันมีการปะทะกับเบลเซฟมอนนะครับเบลเซฟมอนก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่พัฒนาร่างมาจากอิมมอนเนาะแล้วก็เข้ามาเป็นศัตรูกับพวกเด็กๆซะอย่างนั้นเลยนะครับทั้งๆที่ก็เคยสนิทกันแท้ๆนะเออทีนี้ตัวเลโอมอนเนี่ยเขาไม่เคยเจอกับอิมมอนมาก่อนไม่เคยเจอกับเบลเซฟมอนมาก่อนนะครับแต่ว่าพอเห็นเบลเซฟมอนทำร้ายพวกเด็กๆเนี่ยเลโอมอนก็เข้าไปขวางนะครับแล้วก็พยายามเตือนสติเบลเซฟมอนอย่างที่บอกทั้งๆที่ไม่รู้จักกันนะเออแต่ก็พยายามเตือนสติว่าชะตากรรมของแกเนี่ยมันไม่ใช่การที่ต้องมาปลิดชีพเด็กๆพวกนี้นะนะครับก็มีการพูดเตือนสตินู่นนี่นั่นกับเบลเซมอนแต่เบลเซมอนมันไม่ฟังครับผมมันใช้เล็บจ้วงเข้าไปที่ท้องของเลโอมอนนะครับผมจ้วงเข้าไปทีเดียวตายครับผม <laughs> เลโอมอนโดนเสียบท้องเข้าไปตรงนี้ก็คือเรียบร้อยครับผมนอนสลายหายไปเลยนะครับแล้วก็โดนเบลเซมอนโหลดข้อมูลเข้าไปนั่นเองครับผมแล้วก็ในท้ายที่สุดนี่คือเบลเซมอนเขาก็จะใช้ท่าไม้ตายของเลโอมอนได้ด้วยนะครับเพราะว่าโหลดข้อมูลเข้าไปเนาะอ่าแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นครับผมการตายของเลโอมอนนี่แหละเป็นการตายที่น่าเศร้ามากนะครับเป็นแรงกระเพื่อมที่ทำให้กราวมอนเนี่ยพัฒนาร่างจากความโกรธของทาคาโตะนะครับกลายเป็นเมกิดามอนได้ด้วยนะครับแล้วก็จูริเองก็เศร้าเสียใจนะครับกับการจากไปของเลโอมอนจนเสียท่าให้ไอ้ดีลิปเปอร์มันก๊อปร่างได้อะเออนะครับผมก็ถือว่าเป็นการตายอันหนึ่งที่เรียกว่าอันนี้น่าจะโศกเศร้าหน่อยนะครับผมเออเพราะว่าเหมือนเป็นการสูญเสียแบบสูญเสียจริงๆนะครับผมเนาะการสูญเสียแบบในรูปแบบที่แบบมีคู่หูอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับผมอันที่สามนะครับผมอันนี้จะไม่ใช่เลโอมอนตรงๆแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นร่างพัฒนาของเลโอมอนครับผมก็คือแพนจามอนนั่นเองครับแพนจามอนเป็นดิจิมอนเลโอมอนนะครับที่มีความเป็นสิงโตน้ำแข็งนะครับผมก็คือมีธาตุน้ำแข็งอยู่ในตัวนะครับเขาไปเผชิญหน้ากับอากูนิมอนครับผมในภาค Frontier อ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาค Frontier ที่ภาค Frontier มันจะเป็นอ่าเรื่องของนักรบสปิริตนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กับดิจิมอนต่างๆนานามากมายหนึ่งในนั้นที่พวกเด็กๆได้เจอก็คือแพนจามอนนะครับผมอ่าซึ่งแพนจามอนเนี่ยเจอในตอนที่ไปสู้กับพวกเซฟิรอสมอนเนี่ยมันพาพวกเด็กๆไปต่อสู้ในมิติต่างๆนะครับและทีนี้อากูนิมอนก็ได้เจอกับแพนจามอนนะครับต่อสู้กันได้ประมาณแบบไม่ถึงครึ่งตอนนะเออแล้วก็แพนจามอนโดนอากูนิมอนจัดการไปอย่างง่ายดายเลยนะครับจริงๆก็ไม่ง่ายหรอกมันก็สู้กันแบบว่าดูเดือดเหมือนกันเออแต่ว่าแพนจามอนก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากครับผมโดนอากูนิมอนเตะแล้วก็ตายครับผม เอออันนี้ก็คือเป็นอ่าอันที่สามนะครับที่เลโอมอนต้องตายไปซึ่งถ้าเปรียบเทียบอย่างเงี้ยของแบบภาคเทมเมอร์กับของอันนี้นะครับของอันเนี้ยมันดูตายแบบว่าเลื่อยเปื่อยมากกว่าดูแบบเป็นศัตรูอะไรอย่างงี้นะเออนะตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นอ่าอันนี้ผมจะบอกว่าอันที่สี่นี้นะครับผมก็อยู่ในภาค Frontier แต่ผมจะบอกว่าอันนี้ผมเป็นการตีความของผมนะครับคือการตายของเลเวมอนนะครับผมการตายของเลเวมอนเลเวมอนคือใครครับเลเวมอนคือนักรบสปิริตธาตุมืดครับผมก็คือโคอิจิเป็นคนใช้นะครับตอนที่เราได้ดูว่าอ่าลูเจมอนเนี่ยเขามีการเล่นงานพวกเด็กๆที่ถูกเลือกตอนท้ายนะครับก็คือเขาจะใช้ท่า Dead or Alive ในการโจมตีพวกเด็กๆเออแล้วตอนนั้นเนี่ยโคอิจิเขาเอาตัวเข้ามาขวางไว้นะครับเอาตัวเข้ามาขวางไว้ในฐานะที่เขาเป็นเลเวมอนอยู่นะแต่ว่าผมจัดเข้ามาให้อยู่ในการตายของเลโอมอนในที่นี้ก็คือว่าไอตัวเลเวมอนนะครับมันมี Beast Spirit เป็นไคเซอร์เลโอมอนเว้ยเออผมก็เลยตีความว่าการที่โคอิจิเขายอมสละชีวิตตรงนี้นะครับก็คือเหมือนกับตัวเลเวมอนเองตัวไคเซอร์เลโอมอนเองก็ต้องสลายไปนะครับซึ่งการสลายไปแบบนี้ผมนับว่าเป็นการตายของเลโอมอนด้วยเช่นกันครับต่อไปก็จะเป็นของภาคเซเวอร์นะครับผมของภาคเซเวอร์ก็มาเริ่มกันเลยอันที่ห้านะครับผมก็คือซาเบลเลโอมอนอีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้เป็นซาเบลเลโอมอนที่ไม่ใช่เป็นผู้พ้องของพวกเด็กๆนะครับผมอ่าซึ่งไอซาเบลเลโอมอนในภาคเซเวอร์มีความเป็นผมใช้คำว่าเป็นตัวร้ายนิดหน่อยนะครับดิจิมอนส่วนใหญ่ในภาคนี้มันก็จะมีบางตัวนะครับโดยเฉพาะพวกแบบดิจิมอนร่างสุดยอดที่มีความแข็งแกร่งมากอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอคติกับพวกมนุษย์นะครับแล้วก็จะมีอ่าเมอร์คิวรีมอนนะครับผมเมอร์คิวรีมอนเนี่ยเขาก็มีความโกรธกับพวกมนุษย์เหมือนกันนะครับด้วยความหลังที่อ่าผมขอไม่เจาะในคลิปนี้ละกันเนาะแต่ว่ามันก็มีแบบอย่างนี้แล้วก็มีซาเบลเลโอมอนคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ชอบพวกมนุษย์เหมือนกันอะไรเงี้ยต้องการก่อสงครามกับมนุษย์เออแล้วก็ได้ลูกน้องอย่างโกซูมอนที่เคยรับใช้เมอร์คิวรีมอนมาช่วยอะไรเงี้ยเออก็เป็นลักษณะนั้นไปนะครับแต่ว่าการตายของซาเบลเลโอมอนในภาคเซเวอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะอนาถนิดนึงนะครับคือเขาบุกมาที่โลกมนุษย์เนาะแล้วก็ต่อสู้กับพวกมาซารุต่อสู้ไปต่อสู้มาแล้วพวกมาซารุเนี่ยก็สู้ได้ค่อนข้างยากเพราะว่าพวกแบบมาซารุเพิ่งแปลงร่างเป็นได้แค่ร่างสมบูรณ์เท่านั้นเองนะครับก็จะไปต่อกรกับร่างสุดยอดอย่างซาเบลเลมอนก็คงยากนะครับแต่ว่าอยู่ๆก็มีดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่ากิสมอนครับผมกิสมอนเนี่ยมันโจมตีเลเซอร์อันนึงใส่ซาเบลเลโอมอนนะครับซึ่งพอซาเบลเลโอมอนโดนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับ Data มันมีการรวนเกิดขึ้นนะครับ Data มีการรวนเกิดขึ้นเหมือนกับว่าจะสลายเลยอะไรเงี้ยเออเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ทำให้พวกมาซารุเนี่ยสามารถโต้กลับได้นะครับมาซารุก็ใช้หมัดของตัวเองนะครับหมัดสุดยอดของ ไอ้ไดมอนมาซารุนะครับต่อยเข้าไปที่เขี้ยวของซาเบลเลโอมอนครับผมเขี้ยวแตก <laughs> เออคือมาซารุแม่งต่อยอะไรแม่งแตกหมดอะเออเขี้ยวของซาเบลเลโอมอนก็แตกไปนะครับแล้วก็โดนไอ้ไรส์เกมอนเนี่ยใช้ท่าไม้ตายยิงปลิดชีพนะครับผมซาเบลเลโอมอนก็สลายไปนั่นเองครับผมซึ่งการตายของซาเบลเลโอมอนในตรงนี้นะครับก็คือผมใช้คำว่าตายอย่างน่าอนาถนิดนึงนะครับก็คือโดนตัวไหนไม่รู้โจมตีเข้ามา Data เสียแล้วก็โดนต่อยเขี้ยวแตกแล้วก็โดนโจมตีด้วยร่างสมบูรณ์ตายไปเหมือนกันครับผมแต่ว่าการตายของอันเนี้ยผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยดิจิมอนที่ตายไปในภาคเซเฟอร์นะครับเขาจะกลายเป็นไข่แล้วก็กลับสู่โลกดิจิตอลนั่นเองนะครับแต่ว่าไอตัวที่โดนกิสมอนยิงนะครับมันจะไม่กลับเป็นไข่ครับผมก็คือเป็นไข่ปุ๊บเนี่ยไข่ก็จะสลายไปเลยครับผมไม่มีการกลับไปที่โลกดิจิตอลแต่อย่างใดครับส่วนในภาคเซเวอร์นะครับผมก็ยังมีดิจิมอนเลโอมอนอีกหนึ่งตัวครับผมชื่อบันโจเลโอมอนครับ บันโจเลโอมอนก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดเหมือนกันเนาะก็คือเป็นอ่าเลโอมอนที่มีความเป็นมิตรภาพกับพวกเด็กๆเหมือนกันเนาะมาช่วยแบบว่าแนะนำต่างๆนานาให้กับพวกมาซารุพวกโทมะพวกแบบว่าโยชิโนะอะไรเงี้ยเออว่าแบบว่าการที่จะใช้ดิจิโซให้กลายเป็นร่างสุดยอดได้มันก็ต้องมีบททดสอบอะไรเงี้ยก็มีการสอนนู่นสอนนี่นะครับเรื่องของ Burst Mode ก็มีการแบบคุยกับมาซารุเอาไว้เออว่ามันคืออะไรมันต้องใช้สิ่งสิ่งใดเป็นปัจจัยในการที่จะทำให้เป็น Burst Mode ที่สมบูรณ์ได้เรียกว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งอ่ะของพวกมาซารุเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวของบันโจเลโอมอนเองเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนคู่หูของพ่อมาซารุนะครับในตอนท้ายเราเพิ่งจะรู้เออแต่ว่าบันโจเลโอมอนเนี่ยเขาจะมีวิญญาณของตัวเขาเองแล้วก็วิญญาณของไดมอนซูกุรุซึ่งเป็นพ่อของมาซารุเนี่ยอยู่ในตัวนะครับแล้วในจังหวะสุดท้ายที่ต่อสู้กับอิกดาซิลเนี่ยคือพ่อของมาซารุเนี่ยเขาโดนยึดร่างไปโดยอิกดาซิลนะครับก็คืออิกดาซิลยึดร่างไปแล้วก็เหมือนกับเอาร่างของพ่อมาซารุเนี่ยเป็นตัวประกันนะครับแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยบันโจเลโอมอนนะครับหรือตัวของซูงูรุที่เป็นอยู่ในร่างของบันโจเลโอมอนเนี่ยเขาตัดสินใจและที่จะสละร่างของตัวเองนะครับแล้วก็ให้สลายไปพร้อมกับอิกดาซิลโดยที่ว่าตอนนั้นน่ะบันโจเลโอมอนนะครับพุ่งเข้าไปกอดร่างของพ่อมาซารุไว้นะครับก็คือกอดอิกดาซิลนั่นแหละแล้วก็ให้มาซารุเนี่ยโจมตีปิดชีพนะครับโดยที่มีการทิ้งท้ายคำเท่ๆไว้ว่ามาซารุเอ๋ยเมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยลูกผู้ชายอย่างเราก็ต้องเสียสละตัวเองเพื่อสิ่งที่ตนรักนะครับโอ้โหคำพูดนี้เท่มากนะครับก็เข้าไปกอดอิกดาซิลไว้นะครับแล้วก็มาซารุเนี่ยใครมันจะบ้ากล้าโจมตีพ่อของตัวเองถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมาซารุก็เชื่อมั่นในตัวของคุณพ่อนะครับว่าแบบสิ่งที่พ่อทำน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับในเมื่อพ่อที่จะเลือกที่จะสละชีวิตอ่าผมก็พร้อมที่จะโจมตีนะครับก็โจมตีเข้าไปโดยที่บันโจเลโอมอนก็สลายไปนะครับแล้วก็ร่างของไดมอนซูกุรุก็น่าจะสลายไปนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับคนที่ตายคือบันโจเลโอมอนครับผมเออแต่ไดมอนซูกุรุไม่ตายครับเหมือนกับว่าอิกดาซิลเนี่ยเขามีการมอบชีวิตในช่วงท้ายนะครับให้กับทางไดมอนซูกุรุแล้วก็คืนร่างให้นะครับไดมอนซูกุรุก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบแต่ว่าบันโจเลโอมอนหายไปเลยครับ <laughs> นั่นเองนะก็เลยนับอีกหนึ่งฉากตายของเลโอมอนนั่นเองครับผมอ่าหกอันผ่านไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นอันที่เจ็ดครับผมอันที่เจ็ดอยู่ในภาค Cross War ครับผมภาค Cross War ไม่ใช่เลโอมอนตรงๆเหมือนกันแต่ว่าเป็น Mad เลโอมอนครับผม Mad เลโอมอนก็อ่าสมชื่อของมันนะครับ Mad ก็คือแบบมีความโกรธมีความกริ้วอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออไอตัว Mad เลโอมอนก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่เป็นศัตรูกับพวกไทกินะครับตั้งแต่ตอนแรกเลยก็มีการต่อสู้กันต่อสู้ไปต่อสู้มาแล้วก็มีเรื่องของการดิจิครอสนะครับเราจะได้เห็นร่างของแมดเลโอมอนเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายอะแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็พัฒนาเป็น Final Form นะครับก็คือเพื่อที่จะต่อสู้กับเด็กๆอย่างแบบสู้ตายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภาพของไอ้แมดเลโอมอนที่ดูว่าจะน่ากลัวแบบเป็น Final อะไรเงี้ยเออมันอนาถมากเลยนะครับมันเหมือนเป็นสิงโตลูกโป่งที่พองตัวนะครับและสุดท้ายก็โดนชาวมอนครอสทรีเนี่ยกำจัดแบบว่าใช้ท่าไม้ตายฟาดเข้าไปโบ๊ะโบ๊ะนะครับผมแล้วไอ้ตัวแมดเลโอมอนเนี่ยก็ที่พองเป็นลูกโป่งนะครับมันก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ครับผม <laughs> โอ้โห คือเป็นการตายที่แบบว่าอนาถมากเลยนะครับคือแบบรูปลักษณ์ของไอ้แมทเลโอมอนน่ะมันดูมันควรจะดูน่ากลัวกว่านี้ไงเออแต่ว่าพอมาเป็นแบบว่าบทแบบเนี้ยที่ต้องตายแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าทุเรศมากจริงๆนะอ่ะต่อไปนะครับผมจะเป็นอันที่แปดแล้วนะครับการตายของเลโอมอนอันนี้ก็จะเป็นตัวเลโอมอนตรงๆนะครับผมอันนี้เขากลับมาในของภาคไตรนะครับในภาคไตรนะครับมันจะมีเรื่องราวของพวกแบบว่าอิกดาซิลโฮเมโอสเตซิสแล้วก็เรื่องของเมคูมอนอะไรพวกนี้นะอ่าซึ่งพวกนี้นะครับมันเป็นตัวละครใหม่แล้วก็เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าพวกเขามาเพื่อทำอะไรนะครับทีนี้มันก็มีตัวละครตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมานะครับก็คือเลโอมอนครับผมซึ่งเลโอมอนตัวนี้ถ้าเราเรียงตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยในของภาค Adventure ภาคแรกสุดใช่ไหมเออซาเบลเลโอมอนเขาตายไปแล้วนะครับแล้วพอมีดิจิมอนที่มันเกิดใหม่ในของตอนท้ายเนาะที่แบบว่าเมืองแห่งการเริ่มต้นกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าพวกดิจิมอนที่เคยตายไปที่เคยช่วยพวกเด็กๆเนี่ยอาจจะกลับมาเกิดใหม่กันหรือเปล่านะครับภาคสองเนี่ยเราจะได้เห็นโฮเอมอนก็กลับมาเนาะแต่ว่าเราไม่ได้เห็นพิโคโลมอนกลับมาแล้วก็ไม่ได้เห็นเลโอมอนกลับมาด้วยอ่าซึ่งเลโอมอนเนี่ยก็คงกลับมานั่นแหละนะครับแล้วก็มาปรากฏตัวให้เราเห็นในภาคไตรนี่เองนะครับซึ่งภาคไตรมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากของ Zero Two มาเนาะเออแล้วเราก็จะได้เห็นเลโอมอนมาแล้วเลโอมอนคนนี้เขาตายได้ยังไงครับผมตายได้โดยที่การที่ว่าเขาเนี่ยไปพาพวกแบบว่าดิจิมอนของพวกเด็กๆเนาะไปงานโรงเรียนครับผมแล้วก็ตอนนั้นมันมีเหตุให้เข้าไปต่อสู้ในมิติเนาะไปเจอกับ Black ไอ้ Imperial Dramon ที่มันติดเชื้ออะไรเงี้ยเออก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการต่อสู้เพื่อที่จะช่วยเมคูมอนครับผมแต่ว่าพอช่วยออกมาเหตุการณ์ทุกอย่างดูท่าว่าจะสงบดีแล้วนะครับเลโอมอนก็ไปปลอบใจเมคูมอนนะว่าไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะแล้วก็เหมือนเมคูมอนเนี่ยคุณเธอมีนิมิตอะไรบางอย่างนะครับว่าแบบไอ้เลโอมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนแบบติดเชื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็จ้วงเลโอมอนเข้าไปทีหนึ่งนะครับจ้วงเลโอมอนเข้าไปอ๋อเป็นภาพเดียวกับที่อ่าโดนเบลเซมอนจ้วงเลย อารมณ์จะประมาณนั้นนะแต่ว่ารอบนี้ดูจะทนได้หน่อยนะครับแต่ว่าไปไปมาๆปุ๊บเนี่ยไอเมคูมอนมันก็ใช้กรงเล็บมากมายนะครับในการที่จะข่วนไปข่วนมานะครับใช้คำว่าขยี้เลโอมอนให้แหลก นะครับผมเออเราจะได้เห็นว่าเลโอมอนเนี่ยตอนที่โดนเมคูมอนฆ่าตายเนี่ยผมว่าเป็นการตายของเลโอมอนที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเล่ามาแปดอันนี้แล้วอ่ะเออคือแบบว่าน่ากลัวมากจริงๆนะครับซึ่งของภาคไตรผมก็จะพูดตลอดนะครับว่าเนื้อเรื่องมันมีความ dark อยู่แล้วเออแล้วเนี่ยผมมองว่าแม่งก็ dark จริงๆนะครับผมสำหรับการตายของเลโอมอนแล้วก็ตายหายไปเลยครับผมสุดท้ายแล้วเมคูมอนก็ลอยนวลครับเออจนถึงท้ายที่สุดเนาะกว่าจะแบบกลับมาเป็นเมคูมอนตามปกติได้อะไรเงี้ยเออก็วุ่นวายกันไปนะครับแล้วก็เลโอมอนก็คงเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งอะที่แบบว่าได้แค่พิสูจน์ความแบบว่าโหดเหี้ยมของเมคูมอนนะครับผมเออแล้วก็หายไปเลยครับผมรอมาเกิดใหม่ก็แล้วกันนะว่ากันไปครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแปดเหตุการณ์นะครับแปดเรื่องราวการตายของเลโอมอนของภาคหนึ่งมาจนถึงภาคไตรนะครับก็อ่าผมอาจจะขาดของฉากไหนในภาคไหนอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะมีการเสริมเข้ามาได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าแปดอันเนี้ยเป็นสำหรับผมนะผมรู้สึกเป็นฉากที่ค่อนข้างประทับใจนะครับแล้วก็สามารถเอามาเล่าได้ในรูปแบบของผมในการตีความของผมเองละกันสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่ฟังแปดฉากนี้มานะรู้สึกว่าชอบการตายของเลโอมอนอันไหนมากที่สุดอย่าใช้คำว่าชอบเลยใช้คำว่าประทับใจอันไหนนะครับผมรู้สึกว่าอันไหนมันแบบว่าโดนใจอะไรเงี้ยเออก็ ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ